หุบเขาโซควิตาประเทศเม็กซิโก ลึกลงไปจากเนินเขาเหล่านี้มีถ้ำที่วกวนฝังอยู่ ความยาวเต็มที่นั้นไม่มีใครรู้ ชาวอินเดียนแดงเผ่านาหัวเชื่อว่าเส้นทางลึกลับนี้นำไปสู่แม่น้ำใต้บาดาลซึ่งเป็นบ้านอันศักดิ์สิทธิ์แห่งดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับ สำหรับนักสำรวจถ้ำนี่คือพรมแดนที่น่าสนใจและยังไม่เคยมีผู้ใดพิชิตมาก่อน เมื่อไม่กี่ปีก่อนหน้านี้ทีมของนักผจญภัยชั้นนำของอังกฤษเป็นพวกแรกที่เข้ามาสำรวจเส้นทางอันดำมืดของโซควีตา พวกเขาไม่ได้พบทางน้ำลึกลับแต่กลับพบเบาะแสซึ่งอาจจะไขปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของถ้ำนาน2 ปีที่พวกเขาได้เก็บความลับนี้ไว้และบัดนี้พวกเขาก็หวนกลับคืนมาด้วยความมุ่งมั่นที่จะค้นหาแม่น้ำแห่งดวงวิญญาณผู้ล่วงลับ เมื่อ 5 ปีก่อนเดเร็ก สเตเบิลเป็นหนึ่งในกลุ่มคนแรกที่ได้ไต่ลงไปยังถ้ำเพเพตซาร่าที่อยู่เบื้องล่างหุบเขาโซควีตาในเม็กซิโก เดเร็กหรือที่เพื่อนเรียกว่าทีพอตได้นำการสำรวจถ้ำมานานกว่า 20 ปีแล้ว คราวนี้ก็นำเพื่อนสมัยนักเรียนมาด้วย 3 คนจากเมืองดาบีเชียประเทศอังกฤษ มาร์ค ลอฟทัสผู้เคยร่วมงานมายังโซควีตาแล้วเมื่อครั้งก่อน บ๊อบไนเลอร์ผู้แข็งแรงและหนักแน่น รวมทั้งไนเจลแอตกิน
It only gets cold if you sort of sit in the
ซึ่งมีฉายา ว่าพังพรไฟฟ้า
draft.
เพราะความสามารถ ในการปีนป่ายหน้าผาที่ลาดชันของ
Same for Nigel again. Again.
เขา
Has anyone seen a pair of biceps anywhere? Sure.
ทีพอตได้เรียนรู้เกี่ยวกับแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ใต้ดินมาจากชาวอินเดียนแดงเผ่าท้องถิ่นนาฮัวซึ่งเชื่อว่าที่นั่นคือบ้านของดวงวิญญาณ สำหรับทีพอตการค้นหาแม่น้ำแห่งดวงวิญญาณผู้ล่วงลับได้กลายเป็นความหลงไหล นี่เป็นครั้งที่ 3สำหรับการไปเยือนหุบเขาโซควีตาในเทือกเขาเซียร่ามาเดรแห่งเม็กซิโก ในการสำรวจครั้งก่อนทีพอตและไนเจลเข้าไปในถ้ำที่อยู่ตามไหล่เขาไกลเกือบ 2 กิโลเมตร ที่โถงพิงโคมพวกเขาก็พบทางตัน ไนเจลเดินไปตามทางและมุดผ่านทางแคบๆที่เรียกว่า The Sentinel เข้าไป แต่น้ำฝนได้ทำให้เกิดน้ำท่วมขังในถ้ำและการสำรวจก็ต้องยุติลง บัดนี้2 ปีให้หลังทีพอตและทีมของเขาหวนกลับมาแล้ว
When you go underground,
ทีพอตกล่าวว่าเมื่อ
it's a very funny feeling.
ลงไปใต้ดินคุณจะ รู้สึกแปลกๆคุณ
You're going into somewhere that no one on this earth has ever seen.
เข้าไปในที่ที่ไม่เคยมีใครในโลกไปมาก่อน
Spiritually, it is something that
มันเป็นสิ่งที่ยากจะบรรยาย
I cannot explain. When you come out of the cave, all you want to do is go back again
และเมื่อออกมาจาก ถ้ำ คุณก็อยากจะกลับเข้าไป อีก
and try and find some more passage.
พยายามหาเส้นทางที่ไกลกว่านั้น
With luck,
และถ้าหากว่าโชค ดี
we're going to do it this time.
คราวนี้ก็คงจะทำได้ ตลอด2 สัปดาห์ให้หลัง พวกเขาจะพักแรมกันที่เมืองเควซาลัน พวกเขามาถึงในช่วงจังหวะที่ยอดเยี่ยม เมืองทั้งเมืองกำลังตื่นตัวเพื่อรับกับเทศกาล El Día de los Muertos หรือเทศกาลวันแห่งผู้ล่วงลับ ซึ่งจะดำเนินไปนาน 3 วัน สัปดาห์นี้คือช่วงที่ดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับลอยขึ้นมาจากบ้านใต้ดินเพื่อเยี่ยมญาติมิตร วันแรกในเมือง ทีพอตมุ่งหน้าไปที่บาร์เพื่อมองหาเพื่อนเก่า
Mi amigo. Qué milagro. Ya tenía muchos años que no te veía yo. Sí. Ahora.
ฟรานซิสโกนั้นเป็นหนึ่งในจำนวนเพื่อนบ้านไม่กี่คนที่เคยลงไปในถ้ำ ทุกวันนี้เขาชอบที่จะเล่นบทของเจ้าพ่อถ้ำพื้นเมือง
I feel over the moon. I've got pins and needles running up my back. <laughs> And I want to cry.
ในช่วงงานเทศกาล ซุ้มต่างๆผุดขึ้นทั่วเม็กซิโกเพื่อขายหน้ากากและของที่ระลึกพื้นบ้าน
It's not fair, really. Us three have to spend a lot of money getting expensive costumes to look horrible and ugly, and Teapot gets it for free.
หัวกะโหลกที่ทำมาจากช็อกโกแลตและน้ำตาลวางขายแทบทุกมุมถนน
Yeah, bueno.
ไม่ได้เป็นเรื่องน่ากลัวเลย ชาวเม็กซิกันเชื่อว่าการกินหัวกะโหลกเป็นวิธีหนึ่งที่จะรับวิญญาณให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
Skull with my name on
ที่พอร์ตบอก ว่า
signifies my death.
ประเพณีบอกไว้ให้คุณกินความตายของตัวเอง
And tradition is that you have to eat your own death.
ถ้า กินไม่หมดก็จะโชคร้าย
But if you don't eat it all, it can bring you bad luck.
เขาบอกว่าเขาจะลองกินดู
So, here goes. And my death
เขาบอ กว่าความตายของเขานั้นช่างหอมหวานทีเดียว
tastes very sweet.
Very nice.
Mm. To fund the expedition, the team over 2 years have given up holidays and saved pennies,
เพื่อ หาทุนสำหรับการ สำรวจ ทีมงานต้องหยุดการไปเที่ยวพักผ่อนและเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์นานถึง2
with the potential rewards set high.
ปี
The Zurquita Valley is one of the most
ผลตอบ แทนที่จะเกิดขึ้นนั้นสูงมาก
unexplored regions in the world, where small teams like ourselves can still make breathtaking discoveries.
หุบเขาสุ คีต้านั้นเป็น แห่งหนึ่งในโลกที่ยังไม่ได้รับการสำรวจ และทีมนักสำรวจถ้ำ สามารถสร้างการค้นพบที่น่าตื่นใจได้
That's an horrendous journey.
ที่พอร์ตบอกว่ามันเป็นการเดินทางที่ แย่มาก
Takes about an hour and a half. It's most uncomfortable and every bone in my body aches.
เขาใช้เวลาถึง ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็ไม่ค่อยสบายตัวนัก นอกจากนี้เขาก็
I live in a dry riverbed of
ยังปวดกระดูกไปหมดทั้ง ตัว
Coca-Cola Valley.
When it flows, it must flow
ตอนนี้พวก เขาอยู่ที่ก้นแม่น้ำแห้งขอดของ หุบเขาเทเพสซา
raging torrent, and the caves under the valley fill up
รา และเมื่อน้ำ ไหล
and the water table rises.
ก็จะไหลแรง
But
และถ้ำ ใต้หุบเขา
that will be during the rainy season.
ก็จะเกิดน้ำท่วมแต่นั่นก็จะเกิดเฉพาะในฤดูฝนเท่านั้น ที่นี่ถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดก็จะไม่มีใครมาช่วยได้ทัน ที่พวกเขาต้องกังวลหลักๆ2เรื่องก็คือติดอยู่ใต้ดินเมื่อมีน้ำท่วมฉับพลันและอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าไฟหมด
We use oxyacetylene generators.
ทีพอตบอกว่า เขาใช้เครื่องกำเนิดไฟออกซีอะเซทิลีนซึ่ง
They're filled with calcium carbide.
บรรจุไว้ด้วยแคลเซียมคาร์ไบด์
Water trickles into it and it produces acetylene gas.
น้ำซึม เข้าไปทำให้เกิดแก๊สอะ เซทิลีน
The gas burns
และแก๊สที่ลุกไหม้ก็ทำให้เกิดแสง
light, and from one fill we'll probably get
ถ้าบรรจุแน่นก็จะใช้ไฟได้นาน 4-5 ชั่วโมง
4 or 5 hours.
และสิ่งที่เขาตุนไว้ก็จะมี
So
ไฟใช้นาน
in this little container that I've got, I could probably stay underground for probably 48 hours.
ถึง 48 ชั่วโมง
The cave has been formed out by millions of years of water trickling down the fissures in the limestone and then decorating
เขาบอกว่าถ้ำแห่งนี้ ก่อตัวมานานหลายล้านปีแล้วจากน้ำที่หยดลงมาตามผนังและหินปูน
these incredible passages that have been gouged out by the stream.
และเส้นทาง นี้
It really is an amazing place.
ก็จะถูก ตกแต่งด้วยธารน้ำที่กัดเซาะ ลึกเข้าไปในถ้ำประมาณครึ่งกิโลเมตรเป็นช่องทางที่แคบที่สุดที่เรียกว่าพอร์ตคาลิส นานหลายร้อยปีหินย้อยเหล่านี้ได้ปิดกั้นทุกคนที่ต้องการจะเข้าไปในถ้ำแต่แล้วทีพอตก็ดันตัวผ่านเข้าไปและก็กลายเป็นหนึ่งในคนพวกแรกที่ได้ไต่ลงไปสู่ระบบเทพิซาล่าอันกว้างใหญ่ไพศาล
Okay, Bob. Tight in here. Yeah, you're fat, that's all.
It's huge, this side. Oh, wow. A lot bigger. That run all the way down there then?
ระบบเทพิซาล่าตั้งอยู่ในบริเวณที่เป็นแนวชั้นหินที่เคลื่อนลงและภูมิประเทศใต้ดินก็เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ
All the way through this cave system, there is evidence of earthquake damage,
ทีพอตบอกว่าตลอดทางของระบบถ้ำ นี้ มีร่องรอย ของความเสียหายที่เกิดจากแผ่นดินไหว
just like this stalagmite we found in the stream bed.
เช่นหินงอกที่พบยังก้นลำธารเช่นนี้
This stalactite's partially
แล้วก็มีชิ้นส่วนของหินย้อยที่แตกหัก
broken and is certainly
และก็ยังมีร่องรอยของความเสียหายจากแผ่นดินไหวเมื่อปี
damaged from the 1998 earthquake. But that's nature for you.
1998 แต่นั่นก็ คือธรรมชาติ
Nature formed the caves,
เขาบอ กว่า
nature formed the stalls, the curtains, the helictites,
ธรรมชาตินั้นก่อให้เกิดถ้ำ ธรรมชาติได้สร้างสรรค์หินงอก หินย้อย
and nature destroys it.
และธรรมชาติก็ได้ทำลายมันลง เวลาผ่านไปถึง3ชั่วโมงณความลึก800ฟุตใต้พื้นพิภพ ทีมงานมาถึง The Sentinel แล้ว เป็นจุดที่ไนเจลมุดเข้าไปตามลำพังในการสำรวจคราวก่อน
This tight,
ทีพอตบอกว่า
sharp,
รอยแยกแคบๆที่แน่นและคมนี้เป็นส่วน พิเศษของถ้ำ
narrow little rift, to me, is probably the most special bit of cave
มันสวยงามมาก ทุกครั้งที่มานั่งที่นี่
in the whole world.
เขานึกถึงถ้ำทุกชนิดแล้วก็ไกลไปกว่า
It's a lovely place, and every time I sit here, I just think of all the caves beyond it.
นั้น และเขาก็ไม่มี โอกาส ลงมาแล้วก็ทำการสำรวจจนกระทั่ง2 ปีครึ่งต่อ
We didn't get a chance to come down and carry on the surveying, and that's why we're back here 2.5 years later.
มา ซึ่งเขา ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง เป็นครั้งแรกที่บ๊อบมุดตัวผ่านช่องที่แคบเบื้องหลังทางเข้าเดอะเซนติเนลนี้
Oh, that was a bit tight.
บ๊อบกล่าวว่ามันค่อนข้างจะ แน่น แต่ก็เหมือนกับคำเปรียบ
And it's an old cliche, but
เปรยที่เคยมีคนว่าไว้
it's more people who walked on the moon than actually
ว่า มีคนขึ้นไปเดินบนดวงจันทร์มากยิ่งกว่าคนที่ลงมาที่นี่ในขณะนี้ซะอีก
came where I stand. I've got to press on. To find a bit more
เขาจะมุ่งหน้าต่อ ไป
breathing passage.
จนกว่าจะพบเส้นทางที่ยังไม่ถูกสำรวจอื่นๆ
Once a team have passed the Sentinel Gateway, they're in uncharted territory.
ทีพอตกล่าวว่าเมื่อทีมงานผ่านทางเข้าเดอะเซนติเน ลมาได้
We have to map
ก็อยู่ใน เขตแดนที่ไม่เคยมีใครเข้าไปถึงมาก่อน
and maybe having surveyed the cave, and until we do, you can't claim
เขาจะต้องสร้างแผนที่ประเมินและสำรวจถ้ำซึ่งยังเรียกว่าการพิชิตถ้ำไม่ได้จนกว่าจะทำให้สิ่งเหล่านั้นเรียบร้อย
it.
ซะก่อน
Oh, this is
ทีพอตบอกว่าที่นี่คือโถงที่เขาตั้งชื่อว่าเอมิ
what was called Emily Chamber.
ลี่
Cavers, when they're discovering caves,
และสำหรับนักสำรวจ
for the first time, have the pleasure of naming
ถ้ำ เมื่อค้นพบถ้ำเป็นครั้ง แรก
the cave, hence the cable car, which usually is named after a member of the family.
พวกเขาก็ชอบที่จะตั้ง ชื่อ และส่วนใหญ่ก็จะตั้งตามชื่อสมาชิกในครอบครัว
This one's named after his daughter, Emily Chamber.
และโถงนี้ก็ใช้ชื่อลูกสาวของเขาคือเอมิลี่ แต่ละวันทีมงานใช้เวลาถึง 10-12 ชั่วโมงใต้ดิน รวมทั้งสิ้น 3 วัน พวกเขาสำรวจได้ระยะทางราว 3 กิโลเมตรจนถึงโถงเอมิลี่ ต่อไปพวกเขาจะมุ่งหน้าสู่บริเวณใหม่เพื่อค้นหาแม่น้ำแห่งวิญญาณของผู้ล่วงลับที่เต็มไปด้วยความลึกลับ
No acostumbramos a andar adentro de la tierra,
ชาวนาฮัวคิดว่านักสำรวจถ้ำเหล่านี้เสียสติที่ลงไป
¿sí? Por los murciélagos y por
ใต้ดิน
lo feo que se encuentran los lugares,
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะพบอะไรใต้ดิน
¿sí?
มี หลายที่ที่ผู้คนไม่ควรเข้าไป
Porque hay lugares donde no pueden pasar,
ข้างใต้นั้นมีทั้งแมงมุมและค้างคาว
hay alturas, entonces y hay pozos adentro, y es donde pues tienen un miedo se vayan a quedar allá.
We've been invited by the locals,
ที่พอร์ตกล่าวว่าชาว บ้านเชิญพวกเขาให้มารับพรจาก
blessed by shaman,
ชามันหรือหมอผีเพื่อเพิ่มพลังและความกล้าหาญในการสำรวจถ้ำชามันกระซิบต่อบรรพบุรุษเพื่อให้ยกโทษแก่นักสำรวจถ้ำที่บุกรุกบ้านของพวกท่านทั้งหลาย
give us strength and courage to do the cave.
และนำไข่มาต่อยเพื่อทำให้ผ่อนคลายและดูดซับปัญหาแต่ละคนได้รับการเจิมหน้าด้วยสมุนไพรและยางไม้อุ่นๆ
Very moving, very, very strange
ที่พอร์ตบอกว่ามันน่าประทับใจมาก
ceremony.
เป็นพิธีกรรมที่ประหลาด
Even the hairs on the back of my neck
ขนคอของเขาลุกตลอดเวลา
stood on end. I'm sort of a sceptical person, but
เขาเป็นคนช่างสงสัยแต่จะไม่ปฏิเสธน้ำใจของคนที่อยากจะช่วยเหลือ
I won't refuse help of anyone whatsoever.
พยากรณ์อากาศบอกว่าอากาศไม่ค่อยดี หมายถึงการลงไปในถ้ำนั้นเสี่ยงเกินไป ทีมงานจึงมองหาแผนการอื่น โบสถ์ของทุกหมู่บ้านในแถบนี้มีเสาโวลาดอเรสและทีพอตก็จะไปสืบดูว่ามีไว้ทำอะไร
The other night, these guys,
ทีพอตบอกว่าคืน หนึ่ง
this guy here, caught me up the pole.
คนพวกนี้นำตัวเขาไปที่เสา หลังจากดื่มเหล้าไป
I had a few drinks about 12 o'clock.
เล็กน้อย
I don't know whether it's punishment or pleasure,
ตลอดช่วงเที่ยงคืนเขาไม่รู้ว่า มันเป็นเรื่องสนุก
but they're going to make me do it for real.
หรือเป็นการลงโทษแต่พวกนั้นทำจริงๆ
I think I'm going to enjoy it, but I'm not so sure.
ซึ่งเขาเอง ก็คิดว่าสนุก ดีแต่ก็ไม่ค่อยแน่ใจนัก คนที่กำลังหมุนอยู่ที่เสานั้นตามประเพณีแล้วเป็นคนที่กำลังลอกเลียนนกเควโซอันศักดิ์สิทธิ์ขณะที่บินอยู่บนสวรรค์ ทุกวันนี้มันเป็นวิธีการพิสูจน์ว่าชายหนุ่มได้ก้าวพ้นจากวัยเด็กแล้ว
Absolutely wonderful. Better than bungee jumping. <laughs> Oh, wow, what a buzz. What a buzz. <laughs>
Algunos han volado, pero no igual, él sí voló bien. Lo que uno debe hacer, sí voló bien y salió bien.
ฝนคือฝันร้ายที่สุดของทีพอต
I'm just glad I'm not underground now.
เขาบอกว่าดีใจที่ไม่ได้อยู่ใต้ดินในตอนนี้ ขอเพียงแค่ให้พรุ่งนี้ฝน หยุดตกก็แล้วกัน
Killed it for tomorrow. It's the first night of the Day of the Dead Festival.
คืนแรกของเทศกาลวันแห่งผู้ล่วงลับ
Voladores have invited us to a party
และโวลาดอ เรสก็ได้เชิญทีมงานมาที่งานเลี้ยง
where they call up the souls of their ancestors.
ซึ่งพวก เขาจะเชิญวิญญาณของบรรพบุรุษมา ร่วมฉลอง
They on a feast of fresh tortilla and mole to feed the spirits after their long journey from the underground.
พวกเขาปรุงทอร์ทิลล่าและตัวตุ่นเพื่อ เป็นของเซ่น บรรพบุรุษ หลังจากเดินทางยาวไกลขึ้นมาจากใต้พิภพ ไนเจลมาร่วมด้วยพร้อมกับมายากลเล็กๆน้อยๆของเขา เด เร็กบอกว่าทุกอย่างยอดเยี่ยม
Absolutely brilliant.
จริงๆ
It's just picked us up again.
ทุกคน สนุกสนานร่วมกัน
Things aren't as bad as they seem.
ไม่ได้แย่เหมือนอย่างที่เห็น
We're right, boys. The river were dry.
ทีพอตบอกว่าแม่น้ำนั้นยังแห้งอยู่แล้วก็ไม่มีน้ำทำให้พวกเขาเดินทางต่อไปได้คราวนี้
We're on. For today. Again. This time.
ด้วยรู้ว่าฝนอาจจะหวนกลับมา ทีพอตและทีมงานจึงต้องรีบเคลื่อนย้ายไปยังแหล่งใหม่อย่างรวดเร็ว พวกเขาเดินตามเส้นทางก้นลำธารเบื้องหลังโถงเอมิลี่ โดยหวังว่ามันจะนำไปสู่แม่น้ำของดวงวิญญาณที่ล่วงลับ ยิ่งพวกเขาบุกลึกเข้าไปใต้โลก แต่ละโค้งก็เผยถึงความลับที่ถูกฝังมาเนิ่นนานของซาพาทาล่า
These are interesting.
ทีพอตบอกว่าพวกนี้น่าสนใจมาก
Flanges
ขอบที่ยื่นออกมาแสดงให้เห็น
indicate that sometime after its formation, this passage has actually flooded
ว่า ช่วง หนึ่งหลังจาก ก่อตัว เส้นทางนี้มี น้ำท่วมถึงระดับต่างๆจะเห็นว่ารอยนี้
to various degrees. You can see there's some 20 mil difference between that one and that one.
ห่างกับรอยนั้นประมาณ 20 มิลลิเมตร
And the water will have been static
น้ำคงจะนิ่งพอให้มีขอบยื่นออกมาแบบนี้
well grown. It'll probably take a couple of thousand years to grow.
เขาคิดว่ามันคงใช้เวลาประมาณ 2-3 พันปี
So,
เพราะว่าถ้ำนี้ไม่ได้เปิดให้ใคร
you know,
เข้ามาแต่ก็คงจะไม่สูงไปกว่านี้
the cave's not always been open,
เพราะว่าด้าน
but it's also not been flooded.
บนก็ไม่มีร่อง รอยแล้ว
Can't see any evidence higher up of any more. I can't see any evidence further down. We've opened up another mile of cave beyond Emily Chamber with the effect of another large cavern.
ลึก เข้าไปอีก 1.6 กิโลเมตรในถ้ำ พวกเขาก็ไปพบโถง ขนาดมหึมาอีก แห่งหนึ่ง และคราวนี้เป็น
It's called Lofty's Lonely Loft.
เกียรติของมาร์ค ลอฟตัส โดยจะเรียกมันว่าห้องอันโดดเดี่ยวของลอฟตี้ลอฟ
But here we are at a dead end.
แต่ดูเหมือนจะเจอทางตัน พวกเขาค้นหาทุกซอกหลืบแต่ก็ไม่มี
There's no option but to look in every nook and cranny to find a way on.
ทางไป และการเดินทางอันยากลำบากนาน 12 ชั่วโมงไปยังห้องของลอฟตี้ลอฟและหวนกลับมาก็ยังทำให้โชคร้าย พวกเขาพลาดรถกลับ ทีมงานที่เหนื่อยอ่อนตะเกียกตะกายกลับมาถึงเมือง หลังจากต้องเดินทางนานถึง 4 ชั่วโมง พลังของพวกเขาแทบจะหมดไปแล้ว
It's just very frustrating
ทีพอตบอกว่ามันน่าหงุดหงิด มากเพราะว่าเขา
because I have to work most of this year
ต้องการทำงานและ เก็บออมเงินทุก
to save the
บาทเพื่อมาที่นี่ แต่นั่นก็คือธรรมชาติของการสำรวจ
so that's
บางที ก็ได้ผล
Sometimes it works, sometimes you don't.
บางทีก็ไม่ได้ผล ขณะที่นักสำรวจนอนหลับ วันแห่งผู้ล่วงลับก็สิ้นสุดลง ตอนนี้วิญญาณต้องจากโลกมนุษย์กลับลงไปยังแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ พรุ่งนี้นักสำรวจมีโอกาสสุดท้ายที่จะติดตามพวกเขาเหล่านั้น บ่ายวันต่อ มานักสำรวจก็กลับลงไปที่ห้อง
We've searched these tunnels for a clue that will take us further forward
Lofty Loft อีกครั้ง หนึ่ง และเช่นเคยทุกมุมของถ้ำก็ปิดกั้น
and maybe find the sacred river.
หนทางของพวกเขาที่จะบุกต่อ ไปสู่แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์
But there's no obvious way on.
ทีพอตบอกว่าตอนนี้ไม่เห็นทางเลย
It's a familiar pattern for cavers on an expedition.
มันเป็นปัญหาที่นักสำรวจถ้ำทุกคนคุ้นเคยดี
One minute you're up because of the exhilaration of finding new passage.
ในช่วงนาทีหนึ่งคุณก็มุ่งมั่นเพราะตื่นเต้นที่จะได้ค้นหาทางใหม่
But when you reach a dead end,
แต่เมื่อไปถึงทางตันมันก็เหมือน ถูกปิดประตูใส่
it's like shutting a door.
หน้า ทีพอตและบ๊อบโยนผ้าขนหนูเข้าไป พวกเขามุ่งหน้ากลับไปที่ปากถ้ำเพื่อหารถกลับเมือง ปล่อยอีก2คนไว้ให้ทำงานต่อไป เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ถ้ำสามารถทำให้ทีพอตพ่ายแพ้ เขาตระหนักดีว่าถ้ำได้ทำอะไรกับเขาไว้บ้าง
I didn't think I'd come back here again.
เขาบอกว่าเขาจะไม่กลับมาอีก
But
แต่ถ้ำนั้นคือสิ่งที่อยู่ในสายเลือด
caving's in my blood.
เขาบอกว่าเขามีชีวิตอยู่เพื่อมัน
It's what I live for.
มันทำให้อดีตของเขาเจ็บปวด
It's cost me a lot in the past.
เขาสูญเสียภรรยา และก็เสียลูกไป
Lost my wife, lost my children.
บางครั้งเขาก็รู้สึกเศร้า
I regret it at times, but
แต่บางทีมันก็ควรจะเป็นแบบ นี้อยู่แล้ว
that's the way it is. You have to pay a price.
คุณจะต้องเสียอะไรบาง อย่าง
I've paid mine.
ซึ่งเขาเองก็เคยเสียมาแล้ว แต่ใต้ดินนั้นการค้นหาก็ยังดำเนินต่อไป แม้จะเหลืออีกเพียง1วัน แต่ไนเจลก็ไม่ยอมแพ้ เขาและลอฟตี้จะค้างคืนที่นี่ คำตอบที่ได้ ถ้าหากว่าไม่อยู่เหนือแนวน้ำ ก็อาจจะอยู่เบื้องล่าง ทั้งสองคนจึงสูดหายใจเฮือกใหญ่ แล้วดำลงไป และพวกเขาก็เจอแจ็คพอต ช่องทางที่คับแคบกลับเปิดไปสู่เส้นทางอุโมงค์ใหม่ที่นำพวกเขาลึกลงไปมากกว่าที่เคย
Oh, wow. Cool, you're going to like this, chaps. Oh, wow. There's a black hole, boys. There's a big black hole. Whoa.
2 ชั่วโมงให้หลัง พวกเขาก็พบโถงแห่งใหม่ ใหญ่ยิ่งกว่าทุกแห่งที่เคยเจอมา แต่แสงไฟนั้นเหลือน้อยเต็มที และพวกเขาก็ต้องกลับกันแล้ว เป็นอีกครั้งหนึ่งในช่วงเวลาสุดท้าย ฉายาพังพรไฟฟ้าก็ได้กระทำการอันสมชื่อ เมื่ออรุณรุ่งเหนือเมือง ไน เจลก็มีข่าวดี
Come on then, tell me what you've got.
มาบอกให้ทีพอต
Come on, tell me, tell me.
What's the biggest chamber in the valley, you know of?
ไนเจล ถามทีพอตว่าโถงในหุบเขาที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่รู้มีขนาดเท่าใด
200 foot be
และเมื่อทีพอตตอบ เขากลับข่มทับด้วยขนาดที่ทีพอตแทบไม่อยากจะเชื่อหูตัวเอง เขาบอกว่าเมื่อโยน เชือกลงไป
So follow the string down,
มันก็ ยาวลงไป
and it just went down, down, 45 degrees.
45 องศา
We followed it, it must have dropped about
และเมื่อตามเชือก ไปมันก็คงจะหย่อนลงไปลึกถึง
right.
150 ฟุตเลยทีเดียว หรือบางทีก็อาจจะถึง
Strange tunnel system.
200 ฟุต
We walked into it, and it's just a massive chamber.
มันเป็นระบบถ้ำ ที่ประหลาด
There's two very distinctive blocks that form in there, like the size of this truck.
เมื่อเดินเข้าไป มันเป็นโถงที่ใหญ่มาก
Very distinctive.
มีหินสองก้อนที่ใหญ่โดดเด่นขนาดเท่ากับรถบรรทุก มันมีลักษณะพิเศษมากจริงๆ
Yeah. On there.
ทางอันวกวนนั้นนำลึกเข้าไปผ่านห้องของ Lofty Loft ผ่านบึงน้ำของแจ็คแดเนียลและก็ไปยังบิ๊กเบนโถงขนาดมหึมา ในการสำรวจครั้งอำลาทีมงานสงสัยว่าการค้นพบใหม่นี้จะนำไปสู่แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์หรือไม่
Come back and survey it, T. Never thought they'd get into anything like this.
สำหรับทีพอตการค้นพบของไนเจลครั้งนี้นำมาซึ่งอารมณ์อันหลากหลาย
I've missed out twice now.
เขากล่าวว่าเขาพลาดมา แล้ว2 ครั้ง
First time in '98,
ครั้งแรกเมื่อปี
and this time I've missed out on the expeditions.
1998 และคราวนี้เขาก็พลาดที่ไม่ยอม สำรวจให้แน่ใจ
And I am absolutely
แต่เขาจะกลับมาอีกครั้งแน่ๆ
so it looks like I'm going to have to come back
และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะไปสมทบกับคนอื่นๆแล้ว
again next year. Anyway, time to catch the others up.
สำหรับตอนนี้ดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับซึ่งได้พบเส้นทางกลับคืนสู่แม่น้ำใต้พิภพสามารถพักผ่อนได้อย่างเป็นสุขและกำความลับไว้กับตัว แต่นักสำรวจผู้เปี่ยมด้วยพลังจิตแรงกล้าเหล่านี้ไม่ยอมลดละไม่ว่าจะต้องแลกด้วยสิ่งใดพวกเขาก็จะกลับมาเพื่อติดตามหาแม่น้ำแห่งดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอน